สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมา ช็อปจ้าพี่น้องจ้าร้านค้าจ้า อยู่เกาะ Smögen แล้วก็เป็นร้านที่น้อยกว่าคลิปที่แล้วจ้าพี่น้องจ้า supermarket น้อยๆจ้าพี่น้องบนเกาะเดี๋ยวย่างไปนำหวีข้างในพุ่นจ้ามื้อนี้ก็ฝนตกจ้าพี่น้องเห็นบ่แล้วก็ช่วงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสจ้าพี่น้องจ้าต้นคริสต์มาสขายหลายๆต้นเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างเบิ่งจ้าตามมาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ต้นนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าโครนจ้ะพี่น้อง ประมาณพัน พันกว่าบาทจ้ะ มีหลากหลาย ไซส์ต้นน้อยต้นใหญ่ ราคาก็ตามเลยจ้าถ้าต้นงาม ต้นใหญ่ก็ราคาแพงต้นน้อยก็ราคาน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็มาถึงข้างหน้าแล้วจ้า หน้าร้านก็สิจัดตกแต่ง แบบ สไตล์ช่วงคริสต์มาสเนาะจ้าต้นไม้ที่เพิ่นจัดตกแต่งคริสต์มาสนี่จ้าหม้องนี้ เป็น ที่เพิ่นเฮ็ด เป็นพวงหรีดน่ะจ้าไอ้เอาไปวางไว้หน้าหลุมฝังศพเนาะจ้าช่วงคริสต์มาสเพิ่นก็สิวางอันนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าประมาณนี้จ้าแพงเดะนี่จ้า ร้านบ่ใหญ่แต่ว่าก็ของหลายจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นของน้อยน้อย มีครบจ้าเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง จะมี ของเอเชีย พวกเส้นพวกเอ่อน้ำพริก หรือว่าเครื่องแกงต่างๆนี่ก็มีหลายล่ะจ้าพี่น้อง ICA supermarket บนเกาะ ร้านน้อยๆบ่ได้ร้านใหญ่ แต่ว่าของเพิ่นก็หลายบ่แตกต่างกับร้านใหญ่เด้อจ้า มีครบคือกัน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ที่สำคัญหวีได้ยินข่าวว่าหวีบ่ทันได้เห็นน่ะจ้าหมู่ว่ามีอาหารไทยมีเครื่องแกง มีเครื่องปรุง หรือบ่ก็มาม่าของไทยอะจ้า แต่ว่าหวีก็ยังบ่รู้เนาะจ้าว่าอยู่โซนใด ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นจ้าพี่น้อง ต่างพาพี่น้องมาชมร้านเล็กของ ICA supermarket อยู่บนเกาะที่มันน้อยกว่าคลิปที่แล้วที่ว่าใหญ่ที่สุดอยู่เมืองคุงสามที่หวีอยู่นั่น มันจะแตกต่างกันปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ความคิดของหวีว่าอยู่นี่กะทัดรัดดีของหลายส่ำกัน แค่ว่าสถานที่เพิ่นน้อยกว่า แต่ของก็มีส่ำกันจ้าพี่น้องก็เบิ่งของในนี้ อันนี้อาหารเช้าของเพิ่นจ้าก็สิมีหมูแฮมต่างๆ อันนี้ก็เอาไว้กินกับไข่จ้ะนี่คาวิออร์ที่โรงงานหวีเฮ็ดจ้าแต่โรงงานหวี <laughs> โรงงานที่หวีเคยเฮ็ด พวกนี้ก็เป็นชีสแผนกชีสต่างๆจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งจ้ะจะได้เห็นชัดๆเนาะจ้ะเนาะนี่เลยจ้ะนี่ก็ชีสอีก อู้เจอแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเจอแล้วแต่ว่าเดี๋ยววีสิพาพี่น้องเบิ่งป้าย เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายเลยนะจ๊ะเนาะนี่จ้าข้าวหอมมะลิจ้าพี่น้องจ้าข้าวหอมมะลิห้ากิโลร้อยสิบเก้าโคนร้อยหนึ่งก็สามร้อยอุ้ยก็บ่แพงเด้อจ้ะพี่น้องจ้าร้อยสิบเก้าห้ากิโลสามร้อยห้าสิบบาทห้ากิโลนี่จ้าบ่แพงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยววีสิพาไปเบิ่งต่อจ้าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลี มีทุกรสทุกยี่ห้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็มาม่าไทยรสหมูสับ อันนี้ก็รสต้มยำจ้ะพี่น้อง ราคาแปดโคน สิบโคนก็สามสิบบาท แปดโคนก็ยี่สิบกว่า ประมาณยี่สิบห้าบาท นี่จ้ะของไทย โอ้ มีเต็มมีหลายกว่าอีกจ้าพี่น้องจ้า มีเส้นหมี่นำ วุ้นเส้น มาม่า ไข่ อันนี้ของญี่ปุ่นก็มี แบบสาหร่าย อู้มีแผ่นปอเปี๊ยะนำจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าเดี๋ยวไปไกลโพดแผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็มี มะพร้าวกระป๋อง น้ำมะพร้าวกระป๋อง อันนี้รสอร่อยดีแซ่บจ้า แล้วก็สิมีน้ำพริกเผาก็มีจ้าพี่น้องจ้า มีซอสต่างๆ แล้วก็มีน้ำปลาขวดน้อยเป็นตาฮักบ่จ้า น้ำปลา ซอสพริก น้ำจิ้มไก่ น้ำปลาทิพรส ซอสหอยนางรม น้ำจิ้มไก่ แล้วก็นี่หยังเนี่ย <laughs> มีน้ำจิ้มสุกี้นำ ก็บ่น้อยเดะจ้า มีของไทยของญี่ปุ่น อันนี้ซอสญี่ปุ่นแซ่บจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ซอสปรุงรสฝาเขียวก็มี โอ้ บ่ธรรมดา นี่แกงพะแนงเคอรี่ กระป๋อง ที่เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โฮ ถ้าแบบบ่สะดวกก็มีผงสะเต๊ะเอาไปปรุงแล้วก็เฮ็ดได้เลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ นี่ น้ำ น้ำพริกแกงเผ็ด ผงเปรี้ยวหวาน เครื่องต้มยำ มีฮอดสาหร่ายเอาไปเฮ็ดซูชิกิน โอ้โฮ จ้าพี่น้องจ้า ครบแล้วล่ะจ้า ส่วนโซนนี้ก็สิเป็นของแช่แข็ง ผลไม้ แล้วก็มีผักจ้ะพี่น้องจ๋า มีผัก ผักแช่แข็ง นี่ก็ขนมบ่หลายส่ำอีกาใหญ่ โซนขนม ข้าวโอ๊ตก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้อาหารเช้าง่ายๆกินกับโยเกิร์ตจ้ะพี่น้องจ๋า ที่นี่วีก็สิพาพี่น้องย่างออกทางออกจ้า อันนี้เบียร์บ่มี บ่มีแอลกอฮอล์เด้อจ้า ศูนย์ หรือว่าจุดสอง แอลกอฮอล์แค่สองเปอร์เซ็นต์ แบบเบาๆ เพราะว่าร้านค้าบ่ให้ขายแอลกอฮอล์ที่แบบว่าแรงจ้ะพี่น้องจ๋า ส่วนโซนนี้ก็สิเป็น กระดาษทิชชู่แล้วก็ อุปกรณ์ซักผ้า น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาทำความสะอาด น้ำยาล้างจานแบบนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวทางพู้นก็สิออกไปจ่ายเงินจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ ตรงทางออกก็สิมีขนม หวีคิดว่ามีขนมแค่ตรงนั้นจ้ะพี่น้อง บ่ได้แค่ตรงนั้นเลย หลายเติบจ้ะนี่ โอเคจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว หวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังมา supermarket ที่เกาะ Smögen เป็นหมู่หวี ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บาย